สวัสดีครับ อยู่กับช่องเจสปอย วันนี้เราจะมาเล่าประวัติเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อรุ่นที่สอง จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลย 1เป้ยเป้ย เป้ยเป้ย เป็นหัวหน้ากลุ่มของเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อ วิญญาณยุทธคือมังกรทรราช ต่อมาพัฒนาเป็นมังกรแสงศักดิ์สิทธิ์ 2เหอไช่โถ เหอไช่โถเป็นวิศวกรวิญญาณ ที่จริงแล้วเหอไช่โถไม่ใช่ชื่อของเขา ชื่อของเขาคือสวีเหอ ส่วนเรื่องของเขาก็คือ เหอไช่โถเป็นองค์รัชทายาทของจักรวรรดิสุริยันจันทรา และก็ได้เกิดการก่อกบฏทำให้เหอไช่โถต้องหลบหนีมายังชายแดน และได้โดนช่วยเหลือโดยอาจารย์ฟ่านอี วิญญาณยุทธของเหอไช่โถคือซิก้า แต่ในอนิเมะเปลี่ยนเป็นอมยิ้ม สวีซานซือ สวีซานซือเป็นราชวงศ์ และพ่อของเขาเป็นเจ้าสำนักกระดองเต่าเสวียนอู่ และสวีซานซือมีเหตุผลบางประการทำให้มาตามง้อเจียงหนานหนานที่โรงเรียนสื่อไหลเค่อ วิญญาณยุทธคือกระดองเต่าเสวียนหมิง ต่อมาพัฒนาเป็นกระดองเต่าเสวียนอู่ เจียงหนานหนาน เจียงหนานหนานเป็นคนที่ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะว่าฐานะบ้านของเธอยากจน วันหนึ่งเธอก็ได้รับงานมาในสำนักกระดองเต่าเสวียนอู่ และได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอต้องหนีสวีซันซือและมายังโรงเรียนสื่อไหลเค่อ วิญญาณยุทธของนางคือกระต่ายอรชร แต่เป็นกระต่ายอรชรสายโจมตีว่องไว แต่ของเสี่ยวอู่เป็นกระต่ายอรชรสายโจมตี ทั้งสองไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน แค่วิญญาณยุทธเหมือนกัน คนต่อมาคือเซียวเซียว เซียวเซียว เป็นเด็กหญิงอายุราวๆว่าวิหะกับหวังตง เธอมีวิญญาณยุทธคู่ก็คือวิญญาณยุทธกระถางสั่นสะเทือนและขุยก้าวหงสถิต ต่อมาวัววิเฮาวัววิเฮาเป็นพระเอกของเรื่อง มีวิญญาณยุทธสามวิญญาณยุทธคือ 1เนตรวิญญาณ 2แมงป่องหยกเหมัน 3เวทมนต์แห่งความตายของอี้ไหลเคอซื่อวัววีเฮาเป็นลูกของดายุคพยัคฆ์ขาวเช่นเดียวกับใต้หัวปิน และแม่ของวัววีเฮาคือวัววินเหอ วัววีเฮาเป็นสายควบคุมหลักของทีม และเป็นคนแรกที่มีแกนวิญญาณสามแกนร่วมกับหวังตงหรือถังอูถง คนต่อมาคือถังอูถงหรือหวังตง มีวิญญาณยุทธสามวิญญาณยุทธคือ ผีเสื้อเทพีจรัสแสงต่อมาพัฒนาเป็นผีเสื้อมังกรแห่งแสง วิญญาณยุทธที่สองคือค้อนเฮาเทียนทุกคนคงรู้ว่าเป็นวิญญาณยุทธอันดับหนึ่งของแผ่นดิน วิญญาณยุทธที่สามคือตรีอสูรเทพสมุทรซึ่งกล่าวมาขนาดนี้แล้วทุกคนคงรู้ว่าเป็นลูกของใคร นั่นก็คือลูกของถังซานและเสี่ยวอู่เป็นลูกสาวคนโต อ้วหวีห้ากับหวังตงมีลูกชื่อกันว่าฮั่วจ้านจี้ ทั้งสองมีทักษะประสานหลายทักษะประสานแต่ที่ผมยกตัวอย่างคือ 1ความรวยราในแสงจรัสสุวรรณวิถี 2. ค้อนจักรพรรดิเหมัน ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาต่อในคลิปหน้าส่วนเรื่องของทัศประสานแต่มาเรื่องอื่นต่อ ฉายาพรหมยุทธ์ของทั้ง7คนมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย เป้ยเป้ยฉายาพรหมยุทธ์คือ พรหมยุทธ์มังกรแห่งแสง สวีซันซือพรหมยุทธ์กระดองเต่า เหยใช่โถที่จริงแล้วมีวิญญาณคุดคู่แต่ผมลืมพูดไว้ ก็คือวิญญาณยุทธ์อีกอันหนึ่งคือพระอาทิตย์ เหยใช่โถมีวิชายาพรหมยุทธ์ว่าพรหมยุทธ์จอมทำลายล้าง เจียงหนานหนานพรหมยุทธ์กระต่ายอรชร เซียวเซียวพรหมยุทธ์ขลุ่ยกระถาง ฮั่วหวีเฮ่าพรหมยุทธ์น้ำแข็งขั้นสูงสุด หวังตงพรหมยุทธ์ผีเสื้อเทพีแห่งแสง หรือพรหมยุทธ์ผีเสื้อมังกร คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ